เบิ่งที่สร้างบ้านครับ บ้านนาจันทร์ ตำบลโพธิ์ชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายครับ แปลงนี้ครับไว้สร้างบ้าน2 งาน หม่องถนนนี่ก็สิเป็นคอนกรีตครับ เร็วๆ นี่แหละ ภายในปีนี้แหละ เสาไฟ แต่น้ำนี่สิเป็นน้ำบาดาลครับ เพิ่นเจาะน้ำบาดาลอยู่นั่น มีทางเข้ามาประมาณ100 เมตร แล้วก็สิเป็นทางใหญ่ สิมีบ้านคนอยู่นี่แล้วประมาณหกเจ็ดหลัง เป็นคุ้มของเพิ่น พอเอาอยู่ครับ ราคา
ปีใดวะ
<laughs> ราคาพอเอาอยู่ แต่ดินดีอยู่เนาะ ดินบ่เหนียวเนาะพี่
อันนี้มันฝนตกแรกๆ
เออ มันก็ ดินบ่เหนียว
ยุบลงไง
ดินแน่นดีอยู่ บ่เป็นขี้ตม
ข
นาดถมใหม่เด้นี่
โอเคครับ นี่ครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เกือบ2 งาน ด้านหลังก็จะเป็นไฮ่นา โอเคครับ